ถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ผลิตภัณฑ์เพื่อผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ที่การันตีด้วยยอดการจัดจำหน่ายและคุณภาพที่บอกต่อกันแบบปากต่อปากถึงผลลัพธ์อันน่าทึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟินวิตามินพลัสกลิ่นกุหลาบแบรนด์พริ้งน้ำชงชมพูสูตรบำรุงภายในผู้หญิง ที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย การไหลเวียนของเลือดขับของเสียต้านแก่ต้านวัยทอง ด้วยนวัตกรรมทีโลฟิสนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่คิดค้นมาเพื่อผู้หญิงโดยตรงและสารสกัดอื่นอีกกว่า 28 ชนิด โดยล่าสุดแบรนด์พริ้งได้ถูกรับคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลแห่งความสำเร็จธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยม 2567 หรือ SO 2024 ที่จัดโดยสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย ไปเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณเนส หทัยรัตน์ผู้ใช้จริงเป็นตัวแทนเข้ารับรางวัลที่หอประชุมการตรัสกองทัพอากาศครับ
วันนี้ต้องขอบคุณก่อนเลยนะคะสำหรับรางวัลที่เราได้รับมาในแบรนด์ของพริ้งนะคะรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมปีนี้นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆเรียกว่าเป็นความสนับสนุนของเรานะคะแล้วก็เราตั้งใจอยู่แล้วที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะที่อยากให้คนไทยเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มของผู้หญิงนะคะได้กลับมาใส่ใจตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของภายในสู่ภายนอกค่ะ
อยากให้ช่วยพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์สักนิดนึงเราเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรคะ
จริงๆต้องบอกว่าแบรนด์พริ้งอะค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าใจผู้หญิงที่สุดเราเก็บรายละเอียดงานวิจัยนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาผู้หญิงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนะคะผู้หญิงที่รู้สึกว่าอาจจะมีอาการปวดประจำเดือนต่างๆประจำเดือนมาไม่ปกติกระปิดกระปอยหรือจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนนะคะที่ไม่ปกติรวมถึงนะคะผู้หญิงบางคนที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่มั่นใจนะคะรู้สึกแบบมีอาจจะมีกลิ่นนะคะที่น้องสาวหรือว่าจะเป็นเรื่องของจุดซ่อนเร้นแล้วก็รวมถึงนะคะอย่างบางคนที่อาจจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นใจเนาะเรื่องของผิวพรรณที่ออกมานะคะแล้วก็อย่างที่เนสบอกไปค่ะทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ภายในสู่ภายนอกดังนั้นเนี่ยภายในถ้าไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ภายนอกเนี่ยเราจะรู้สึกต่างๆมีกลิ่นปากเอยหรือว่าจะเป็นเรื่องของสิวเรื่องของความหมองคล้ำของผิวนะคะแล้วก็ความแก่แล้วก็วัยทองซึ่งจริงๆแบรนด์ของพริ้งนะคะต้องบอกว่าเป็นตัวที่เน้นเรื่องของการต้านแก่ต้านวัยทองลดอายุเซลล์แล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับฮอร์โมนให้ปกติที่สุดดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้หญิงนะคะอย่างเนสเองในวัย40นะคะก็จะเป็นตัวแทนของคนที่ใกล้แล้วแหละที่จะเข้าสู่วัยทองและเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะเข้าสู่วัยทองเร็วนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราเข้าวัยทองเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนที่ส่งผลในการใช้ชีวิตต่างๆรวมถึงบางคนนะคะที่อาจจะรู้สึกว่าอยู่ในวัยทองและวัย50บวก60บวกนะคะก็อาจจะรู้สึกว่าเรามีอาการที่วูบวูบวาบหรือบางทีนอนไม่ค่อยหลับนะคะหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกมีอาการแบบหงุดหงิดนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลนะคะแล้วก็ชะลอวัยทองอย่างที่เนสได้บอกไปนะคะต้านแก่ต้านวัยทองแล้วก็รวมถึงชะลอกระชากวัยแล้วก็ลดอายุเซลล์ด้วยค่ะ
Feedback เป็นยังไงบ้าง
Feedback ต้องบอกว่าดีมากพอเราได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวของพริ้งขึ้นมาเนี่ยตอนแรกเราคิดใช่ไหมคะว่าจากปัญหาของผู้หญิงที่น่าจะมีเยอะอยู่แล้วแต่เชื่อไหมพอเราออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากลายเป็นว่าเราได้เห็นเลยค่ะว่าผู้หญิงเนี่ยมีปัญหาต่างๆที่เราตั้งใจและคิดมาไว้เนี่ยเยอะมากจริงๆนะคะเราดูจากเสียงตอบรับต่างๆคนที่สั่งผลิตภัณฑ์ของเราไปเยอะมากๆทั่วประเทศเลยนะคะเราส่งของกันแบบโหวันหนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าเยอะแล้วก็มีรีวิวกลับมานะคะไม่ว่าจะเป็นรีวิวในการขอบคุณแบรนด์พริ้งนะคะที่ช่วยแก้ปัญหาเชื่อไหมคะอย่างบางคนที่ปวดประจำเดือนแล้วไม่สามารถใช้ชีวิตได้ปกติอ่ะเขาจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบขอบคุณมากคือเขาแค่ดื่มไปเนี่ยเขารู้เลยว่าอาการของเขาที่มีการปวดประจำเดือนหรือแม้กระทั่งตัวเนทเองเนี่ยที่ปกติจะปวดหนักมากเราไม่สามารถทำอะไรได้เราก็เรียกว่าใช้ชีวิตได้ปกติแล้วอาการปวดมันน้อยลงเยอะนะคะรวมถึงอย่างหลายๆคนที่กลับมารีวิวขอบคุณหรือจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตของเขาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึงการซื้อซ้ำค่ะอันนี้เป็นสิ่งการันตีเลยว่าในความตั้งใจของเราในแบรนด์ของพริ้งนะคะที่อยากจะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้หญิงทุกคนในทุกวัยนะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แล้วจริงๆค่ะ
ต้องดื่มกี่กระป๋องคะถึงจะเห็นผล
จริงๆต้องบอกว่าถ้าทานต่อเนื่องนะคะแค่1กระป๋องเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆแล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วอย่างเนสเนี่ยคือไม่ถึง1กระป๋องเชื่อไหมคะเรารู้สึกได้เลยว่าสูตรของเนสเนี่ยเนสจะทานเช้า2ช้อนก่อนนอน2ช้อนแล้วก็ชงกับน้ำซึ่งอย่างตัวเนสเป็นคนชอบทานแบบความสดชื่นนะคะด้วยความที่ของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เป็นหลักๆเลยจะเป็นกลิ่นลิ้นจี่แล้วก็มีกลิ่นกุหลาบอ่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทานง่ายๆน้ำเย็นหรือว่าเติมน้ำแข็งนิดเดียวเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นอยู่แล้วที่สำคัญนวัตกรรมของแบรนด์พริ้งนะคะต้องบอกว่าที่ด้านหน้ากระป๋องทุกคนจะเห็นเลยค่ะนี่เป็นความภาคภูมิใจของแบรนด์พริ้งเป็นนวัตกรรมเดียวนะคะที่เกิดขึ้นในการดูแลผู้หญิงอย่างตรงจุดรวมถึงนะคะเรามีนวัตกรรม TeloFIT นะคะซึ่งตัวนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมหลายๆท่านต้องบอกว่านวัตกรรมนี้ยากมากที่กว่าจะได้มาเรามีงานวิจัยเราคิดกันนานนะคะว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้สารสกัดทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลไม้วิตามินผสานกับสมุนไพรมากถึง28ชนิดเนี่ยช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาภายในผู้หญิงได้อย่างตรงจุดและเราก็ได้นวัตกรรมตัวนี้มานะคะซึ่งต้องบอกว่ามีในแบรนด์พริ้งแบรนด์เดียวแล้วเป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัยที่สุดแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีแค่เรียกว่าเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยด้วยค่ะ
การตลาดหลังจากนี้เราวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
หลังจากนี้นะคะเราก็ยังคงเรียกว่าอยากจะให้ผู้หญิงทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นใครที่ได้ลองอยู่แล้วเนี่ยยังคงได้รับผลิตภัณฑ์ดีๆในการช่วยแก้ปัญหาภายในผู้หญิงอย่างต่อเนื่องรวมถึงทุกคนนะคะที่อาจจะยังไม่เคยลองอยากให้ลองนะคะลองเปิดใจให้กับแบรนด์พริ้งนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำชงชมพูนะคะแล้วก็ทำให้ทุกคนนะคะได้พบกับแบรนด์พริ้งนะคะกับพริ้งฟินวิตามินพลัสได้อย่างตรงจุดที่สุดค่ะและนอกจากความโดดเด่นนะคะของนวัตกรรม TeloFIT นะคะที่มาในแบรนด์พริ้งนะคะเป็นนวัตกรรมที่ช่วยแก้ปัญหาภายในผู้หญิงได้อย่างตรงจุดแบรนด์เดียวในประเทศไทยแล้วที่สำคัญนวัตกรรมล้ำสมัยที่สุดรวมถึงนะคะนอกจากที่เราพูดไปค่ะวิตามินเอยผลไม้เอยไม่ต้องทานแบบเรียกว่าเป็นแบบกระบุงกันหรือว่าเป็นถาดใหญ่ๆนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราสกัดทั้งหมดมาอยู่ด้านในโดยเฉพาะตัวเด่นของเราก็คือผลกุหลาบป่าค่ะทุกท่านลองไป search ดูได้เลยต้องบอกว่านวัตกรรมของผลกุหลาบป่าเนี่ยเขาจะมีการเรียกว่าช่วยแก้ปัญหาภายในผู้หญิงได้อย่างตรงจุดเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครสนใจสามารถติดต่อหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ
จริงๆ ตอนนี้ต้องบอกว่าเรามีขายทั่วประเทศแล้วนะคะ แล้วก็มีส่งทั่วประเทศด้วย โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เราเปิดตัว อยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับราคาดีๆ เพราะอะไรรู้ไหม หลังจากนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่าจะราคาขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้นะคะจากปกติเนี่ยคือเราจะจำหน่ายอยู่ที่ 1,290 ช่วงนี้เลยค่ะ เป็นช่วงที่อยากให้ทุกคนโดยเฉพาะนะ ใครที่เห็นคลิปนี้หรือว่าสิ่งที่เนทกำลังพูดและแชร์กันอยู่เนี่ย ก็คือจะให้ได้ในราคา 599 พิเศษมากนะคะ จาก 1,290 เหลือแค่ 599 บาท โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ 1 กระป๋องเนี่ยเราจะแถมให้ฟรีอีก 2 ซอง แล้วก็ลดให้เหลือ 599 ส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ ใครสนใจยังไงก็ทักมาได้นะคะ